หนึ่ง Hello เย่สวัสดีครับพบกันกับ Chonlaree แล้วนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Minecraft PE 0.10.4 นั่นเอง เราอยู่กับคุณชมพูเจ้าเก่าอีกแล้วนะครับ อร่อยเหมือนเดิม
เย่เจ้ากลับอร่อยเหมือนเดิม
นะฮะถ้าวันนี้พูดเร็วไปหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่า
<laughs> ดัง
สตันแป๊บ เอ้ย น้องหมา
น้องหมาของข้าเอง
เมื่อกี้ก็ไปจับมาครับ เจอ3ตัวนะครับ ก็เลยไปจับมา อย่างละตัวนะครับ
หยุด มานี่ หมาน้องนั่งอยู่ตรงนี้นะ
ก็ไปถลกหินตรงเกาะหินนู่นมา
หมาน้องนั่งอยู่ตรงกล่องพี่ดอทนะ
นะครับก็ เอามาทำพวกฟาร์มอะไรอย่างนี้นะฮะตัดไม้นะ <coughs> มันทำรั้วมันทำสะพาน นะอ่ะไอก็ขออภัยด้วยนะครับเมื่อกี้ <coughs> นะครับ มาทำสะพานทำอะไร
โอ้ย
<coughs> โอ้ย <coughs> โอเค สำหรับข้างหลังก็ยังทำไม่เสร็จเลยรีบมาอัดก่อน
ยังทำไม่เสร็จเดี๋ยวค่อยไปปรับปรุงใหม่
จึ๊กโอเค จึ๊กโอเคจึ๊กโอเค โอเคบ้านนี้สวยงามที่สุดในโลกทุย ในโลกไฟไข้เจ็บมาสิจะไม่ว่า
กล่องบนเป็น
<laughs> แต่บ้านก็สวยจริงๆนะ
กล่องไอ้นี่นะเป็นเหมือนแบบ
กล่องหิน
ข้างล่างเป็นรั้
โอเคหินมาเก็บก่อน
วหินนะ ข้างล่างนะ
ก็เก็บหินมาเยอะพอสมควรนะครับ เนี่ยเอามาทำรั้วทำอะไรไว้ก็เหลือนะฮะแล้วก็ข้างบน ฮะหินยังเหลืออยู่
ของอะไรไม่จำเป็นเอาออกนะ
เดี๋ยวจะทำกล่องขยะกล่องเก็บขยะ เอาวางไว้ใต้สะพาน
เอาเลยวะ เอาเลยวะ
ก็มาหนึ่ง
ได้แล้ว
โอเคเดี๋ยวเอามาเอากล่องมาครับกล่อง2กล่องนะกล่องใหญ่นะ
ใช่ไง
เอามาอันนี้เอามานี่
เอาป้าย
โอเคได้กล่องแล้วนะถอยไป
ออกมาเลย
ถอยหน่อย ถอยหน่อยสิ อ้าว ออกทำไม
<laughs> ก็คุณนี่แหละ
โอ้ยกระตุกค้างโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอเค น้องหมาที่ไหนมาเห่าแถวนี้เนี่ย
ทุกวันทุกวัน
ทุกวันทุกคืนทุกเวลาทุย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 
ถุยหมดอะ
เนี่ย กล่องข้าวตรงนี้นะฮะ แล้วก็ กล่องขนแกะ กล่องขนแกะอยู่หน้าแกะนะ
อือฮึ
ฮะส่วนกล่องเนื้อวัวก็ ทำเพิ่มก่อน ทำเพิ่มอีก3กล่อง
โอเคได้3กล่องเหรอ กลายเป็น4เลยเหรอ
เปล่าเอากล่องที่เหลือทำให้แก้มาทำอย่างอื่นก่อนไง
เอากี่กล่อง
3โอเคพอละ เอากล่องมาเอากล่องมาเอากล่องมา
เดี๋ยวโอเค
โอเค กล่องเนื้อวัว กล่องเนื้อวัวอยู่ตรงนี้นะฮะ จริงๆเราต้องหากระบองเพชรมาอันหนึ่งนะ
อืม
แต่ก็ไม่มีช่างหัวมัน นะฮะ นี่
แล้วมันจะหายไปเหรอ
เดี๋ยวของก็หายไปเอง เอ้ย
อะไรเหรอ
อย่าดันตกนะ
อืม
อันนี้เราคือจะขุดลงไป6บล็อก โอเค แล้วก็เอากล่องวางไว้ตรงนี้ ตรงนี้
จะถึงเหรอ
อย่างนี้นะฮะ แล้วก็ของไม่จำเป็นอะไรก็โยนใส่ลงไปเลย
แล้วในกล่องอ่ะ
ก็ใส่ของที่ เอ้ยกล่อง จริงๆไอ้ตรงกล่องนี้ไม่ต้องใช้ก็ได้นะ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเอาไปทำใส่อย่างอื่นแล้วกัน
อืม
โอเค
โยนเลยนะ
ก่อนเลยไม่จำเป็นโยนลงไปเลย เฮ้ยหินอย่าโยนนะ
ไม่โยนหรอก
โอเค เดี๋ยวไปทำสแลบมาปิดก่อนเดี๋ยวตก
อืม
ข่าวอีกแล้ว โอเค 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 อันนี้กล่องเนื้อวัว กล่องหนังวัว
แล้วไอเนี้ยไอหนังวัว
เนี่ยกล่องเนื้อวัวข้างล่างกล่องหนังวัวข้างบน
โอเคได้
แล้วก็กล่องไม้ กล่องไม้ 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 กล่องไม้วางไว้ตรงนี้ละกัน ไปเอาไม้ก่อนนะฮะ กล่องไม้จะเป็นไม้ชนิดอะไรก็ได้นะฮะ ไม้ที่ยังไม่แปรรูปนะ ส่วนไม้ที่แปรรูปแล้วก็มาเก็บในกล่องในบ้าน ตัดไม้ก่อน ในห้องเก็บของมีไหมนะ อันนี้ก็ชุดเกราะของท่านชมพู เหมือนเดิม
ยังไม่ใช้แต่มันยังลดอยู่
นี่ก็คือแร่ของเรานะฮะ กระดูกก็เยอะโคตรๆเลย
เราต้องไปหากระบองเพชรมาเหรอ
ตะบองเพชรใช่ เดี๋ยวไปหากระบองเพชร
กระบองเพชรหรือตะบองเพชร
กระบองเพชร กระบองที่มีเพชรอยู่อะ เอาไม้ไปทั้งหมดนะฮะ กล่องเกี่ยวกับพวกไม้นะฮะพวกอะไรก็เอามาให้หมดเลย อะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับไม้นะฮะ ยกเว้นพวก sapling กับ อุปกรณ์ไม้นะครับอันนั้นไม่เกี่ยวนะฮะ
เดี๋ยวข้างบ้านคืออะไร
กล่องข้างบ้านนั่นก็คือกล่องไม้นั่นเอง นั่นนะกล่องตรงบันไดขึ้นชั้นสอง
ไม่เอาไว้ข้างบนเลยเหรอ
ไม่เอาเนี่ยแหละตรงนี้แหละ นะก็พวกนี้นะฮะเนี่ยพวกนี้
เดี๋ยวอีกหน่อยเซิร์ฟนี้จะเป็นเมืองแล้ว
<laughs> แน่ใจเหรอ
ไม่แน่ใจ
น่าจะเหนื่อยตายนะฮะ ถ้าทำเป็นเมืองนะฮะ
ก็พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว
เอ้ย โอเค กระค้างตีทีนึง
ตีทีนึง
โอเค จิ้วจิ้ว
ขอไปเก็บก่อนนะ
จึ๊บจึ๊บ จึ๊บเดี๋ยวก็ต้องเอากับตะบองเพชรมาปิด
กระบองเพชร
นั่นแหละเหมือนกัน จึ๊ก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  ทำเอา pickaxe มาก่อน
ได้มาแล้วของหายากหนึ่งอัน
ได้มาแล้วปลูกเลย รู้ใช่ไหมของหายากปลูกตรงไหน
รู้
สำหรับเราก็หายากสำหรับทุกคนอาจจะหาง่ายก็ได้ เสียงไม่มีแล้ว
เนี่ย
ขณะนี้ก็เสียงไม่มีเรียบร้อยแล้ว นะครับไอ้ กล่องหินกล่องหินกล่องหินหินอยู่ไหน
เนี่ยมีเสียงแล้ว
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนกล่องหิน
หิว
เฮ้ย หินอยู่ไหนอะ หินอยู่ไหนอะ
ก็อยู่ข้างบนไง
กล่องหินนะกล่องหินอ๋อกล่องหินอยู่ข้างบนนี่หว่า จัดเองลืมเอง ฮิ บ้านใหญ่เกิน โอเค เอามาสัก10 อัน จะเอาหินมาทำอะไรวะ ลืมว่าเนี่ยเอาหินมาทำอะไร เอาหินมาทำอะไรนะ จะเอาหินมาทำอะไรนะ ลืมว่าเนี่ยเอาหินมาทำอะไร
แล้วเมล็ดที่มันเหลือ
ปลูกหมดแล้วเหรอ เมล็ดที่มันเหลือๆก็ใส่ในกล่องข้างหน้าเนี่ย
เดี๋ยวเนี่ย
พวกของก็ใส่ในกล่องข้างหน้า
อยากรู้อันนี้ว่าเอาทำอะไรได้แป๊บนึงขอลองเอาไปทำก่อน เอ้ยไม่ใช่
กด crafting table ลองดู นะฮะ กินได้ไหมอ่ะเดี๋ยวตีทีนึงตีเดี๋ยวขอเดี๋ยว
ตีน้อง
อยู่ไหนเนี่ย
นี่
เฉาะหน้าทีหนึ่งกินได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยว
กินได้นะฮะ ไม่คุ้มเลยเอาไปเผาได้ไหม
เผาเหรอ
เผาได้ไหมลองดู
เผาไม่ได้
นะฮะก็กินเพิ่มเลือดได้แค่ทีละหนึ่งนะฮะกากมาก ยังกับคุกกี้เลยอ่ะ
<laughs>
ไม่เป็นไรปลูกไว้เยอะๆนะฮะ
จะมีตั้ง15 อันแล้ว
ก็เพิ่ม
เราจะยังไม่ลงเหมือง
คลิปที่แล้วก็ลงเหมืองไปแล้วนะ โอ้ย อีกแล้วโอเค
ได้
What ทำไมปลูกเยอะทำไมเยอะจังอะ
ไม่รู้สิ
What the fuck นี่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 
เช้าเลย
ก็ยุคเพชรกันแล้ว นะฮะตอนนี้ก็ยุคสำริดทุยยุคเพชรนะครับ ยุคเพชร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  ยุคเพชรกันแล้วเขามีแต่ยุคเหล็กกันเรามียุคเพชรด้วย
เวลาเราจะไปบูเราจะเอาหมาไปด้วย
เอาไปดีเหรอ
<laughs> ตายไปดิ
เอาไปดีเหรอ ถามแค่คำเดียวครับ เอาไปดีเหรอ
ไม่ดีหรอกมั้ง
ไม่ดีก็ไม่ต้องเอาไป จึ๊ก น้องหมาว่าดี กระจกอีกอันนึงเอาไปแปะตรงไหนดี กระจกอีกอันนึงเอาไปแปะตรงไหนดี แปะตรงไหนดีนะแปะไหนดีแปะไหนดี แปะตรงไหนดีนะ
มาแก มาให้ข้าตัดขนแกสักที
รู้แล้วก็กระจกอีกอันนึงเอาไว้ทำอะไรดี
ดื้อเหลือเกินตัดขนแกะซะเลย
ผมรู้แล้วครับกระจกอีกอันนึงเอาไว้ทำอะไร เอาไปทำอะไรดีเอาไปทิ้งนั่นเอง แน่เห็นไหมของที่เราทิ้งไปหายลงไปแล้ว
นี่ คืนนี้เราจะเซฟ
ก็เซฟเมื่อไหร่ก็จบคลิปเมื่อนั้น คลิปสั้นเหมือนเดิม
แต่เราจะยังไม่นอน
จิ๊ก
ตาย
โยนของใส่ลงไป ก็น่าจะได้ เดี๋ยวทำอีกหน่อยมี hopper จะใช้ hopper นะเดี๋ยววางมือจอเองนะเฮ้ยแต่ hopper มันต้องใช้เหล็กนี่หว่า
เดี๋ยวเราค่อยมาปรับปรุงเอาบ้าน
ฟิว ฟิว ติดอะ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเลยแต่เพียงเท่านี้
บ๊ายบาย
นะฮะคลิปยังสั้นๆอยู่ครับไม่มีใครทำให้นะฮะแต่ก็รออีกหน่อยรอน้องชมพูเขามีคอมนะครับก็เดี๋ยวจะอัพคลิป1 ชั่วโมงเลย
แป๊บหนึ่งบ๊ายบายจะอัพคลิปเหมือนคนอื่นเขา
บ๊ายบาย